สวัสดีครับดรดอยเป็นไทนะครับนักจะนักจิตวิทยาการให้คำปรึกษา สวัสดีทุกท่านหลังจากคืนวันคริสต์มาสนะครับ หวังว่าการเฉลิมฉลองเนาะไม่ว่าเราจะอยู่ในศาสนาไหนนะครับ คริสต์มาสย้ำเตือนให้เรารู้ว่ามีความรักอยู่ในโลกนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเรากำลังจะตามอ่ะช้าอีกนิดนึงแม้ว่าหลายคนเนาะแม้แต่เราเองกำลังจะตามหาความรักอยู่ แล้วก็อยากจะรู้ว่ารักอยู่หนใดอะไรเงี้ยครับ ขอให้ให้ให้มีแค่คำว่ารักก่อนนะครับ รักอยู่หนใด แล้วแล้วที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าเราตามหาแล้วเราคิดว่ามันมันไม่มีเลยอ่ะก็เป็นความรักนั้นนะครับ ก็เป็นความรักนั้นให้กับตัวเองให้กับผู้อื่น ถ้าสมมติว่าเรายังยังตามหารักหรือว่าคนที่จะมารักหรือคนที่เราจะได้รัก คือถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ยังตามหาไม่เจอก็ ก็เดี๋ยวก็ตามหาต่อไปหรือว่ารอก่อนหรือว่าเปลี่ยนแนวคิดก็ได้นะว่า อยู่คนเดียวก็ได้ คือคือคือยังไงก็ไม่ได้ผิดนะครับ เพียงแต่จะบอกว่า จะขอแนะนำ <laughs> จะขอแนะนำว่า ความรักเมื่อเราตามหาแล้วยังไม่เจอก็เป็นความรักนั้นให้กับตัวเอง ภาพที่เราไม่ใช่มโนเนาะภาพที่เราตั้งไว้จินตนาการไว้ครับ ว่าคนที่จะมารักเราหรือคนที่เราอยากจะสร้างความรักด้วยกันเนี่ยเป็นยังไง ก็เอาลักษณะบุคลิกของเขาอย่างนั้นนะครับ มาทำกับตัวเองก่อน เช่นว่าเขาจะต้องพูดอ่อนหวานกับเรานะ เขาจะต้องใส่ใจกับเรา เขาจะต้องรักตัวเราในสิ่งที่เป็น เราก็ทำอย่างนั้นกับตัวเองก่อน เขาจะต้องเป็นคนพูดช่วยเหลือครอบครัว หรือว่าเขาจะต้องเป็นคนที่สามารถที่จะจัดการทุกอย่างได้โดยที่ไม่แบบไม่ได้ลำเอียงอ่ะ คือไม่ได้แบบว่าโอ้ทุกอย่างต้องเป็นครอบครัวหมดอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวเองก็แบบไม่มีอะไรที่จะกินอะไรเงี้ย ไม่ใช่ เขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าสามารถที่จะทำทุกอย่างให้มันสมดุลได้ เอ้าเราก็ทำอย่างนั้นสมดุลกับครอบครัวของเราแล้วก็ตัวเราเอง ใช่ เขาจะต้องรักเพื่อนเรา แล้วเขาจะต้องแบบว่าสามารถที่จะเซต boundary ได้อะไรเงี้ยว่าโอมเนี่ยเวลาที่เพื่อนอะไรเออเราเราอยู่กับเพื่อนมากไปอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องขอให้เรามาอยู่กับตัวเอง หรือเราเองก็เหมือนกันถ้าเขาไปอยู่กับเพื่อนเขามากไปเขาเราเขาเราก็จะขอให้เขามาอยู่กับเราบ้างอะไรเงี้ยเราก็ทำแบบนั้นกับตัวเอง เลย เริ่มวันนี้ ความรักที่เรากับต่างกันตามหา ถ้ามันยังไม่เจอก็เป็นความรักนั้นนะครับ ให้กับตัวเองก่อนแล้วก็คนรอบข้างเนาะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ ที่อยากจะฝากไว้ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งครับ จากใจนักจิตเองคือ เวลาที่เราพูดถึงคำคำที่มันสำคัญสำคัญในชีวิตเหล่านี้ครับ การที่เราไม่ไม่เติม เขาเรียกผมไม่ได้เก่งภาษาไทยแต่ไม่เติมคำที่เป็นคำวิเศษใช่ไหมหรือคำขยายขยายมันอะคำคำวิเศษหรือว่าคำคำขยายเช่นคำว่ารักอย่างเงี้ยครับ ขอให้ขอให้รู้ว่าโอเคเราเราจะเราจะตามหาความรักนะ แล้วเราก็จะดูแลความรักหรือว่าเป็นความรักอะไรเงี้ยหลายคนชอบเติมคำว่าแท้ รักแท้อยู่หนใด อะไรคือแท้ล่ะ แท้ความหมายของเรากับแท้ความหมายของหลายคนก็ไม่เหมือนกัน รักรักแท้ รักแท้เราเลยรักแท้ของหลายคนก็คือต้องมาอยู่ด้วยกันตลอดต้องแบบเอ่อ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยรักเดียวใจเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากโควิดเทรนด์มันเปลี่ยนอะ รักแท้รักแท้อาจจะมีแต่ว่าตอนนี้หลายคนก็รักแท้ก็มีสามคน รักแท้ก็มีสี่คนอ่ะ งั้นแปลว่าถ้าไม่ได้ใจเดียวรักเดียวไม่ใช่รักแท้ไม่ใช่ก็คือมันไม่ใช่ตั้งแต่แรก ก็คือ พยายามไม่เติม ไม่เติมคำที่มันขยายที่ทำให้เรายุ่งยากใจครับรักก็คือรักแล้วลองดูไปซิว่าในในในกระบวนการของเขาอะ กระบวนการที่เราจะรักตัวเองกระบวนการที่เราจะรักคนอื่นหรือว่าที่เราจะมารักกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ลองแบบเสริมสร้างน่าจะจำได้ว่าเคยพูดไปครั้งหนึ่งว่าเราเองเป็นคนที่ต้องดีไซน์ความรักของเราเอง เนาะว่าความรักมันจะเป็นแบบไหนเนาะแล้วก็ต้องแบบให้ให้มันเหมาะสมกับ ทั้งทุกฝ่ายอ่ะ เพราะเมื่อกี้เกือบจะหลุดว่าสองฝ่าย ทุกฝ่าย สามฝ่ายสี่ฝ่าย ก็กี่ฝ่ายก็ได้หรือว่าฝ่ายเดียวก็คือรักตัวเองนะครับ โอเควันนี้ก็คือถ้าจะต้องมาดูแลเรื่องความรักจะต้องมาดูแลเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยครับ ก็จากใจนักจิตก็อยากจะฝากไว้อยู่สามเรื่องสามเรื่องที่จริงก็คือไม่อยากไม่อยากให้กฎอันนี้เป็นเป็นกฎแบบว่าโอ๊ยพอปีใหม่แล้วก็จะต้องมามีอะไรต่างแตกต่างไม่ใช่นะครับคือแต่ว่าเพียงแต่ว่า ไหนๆก็ ยึดยึดไว้ว่าอ่ะหลังคริสต์มาสเราจะมาคุยกันอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้ามาปีใหม่ด้วยกันก็มาคุยสักหน่อยว่า ในเรื่องความรักเนี่ยถ้าอยากจะทั้งรักตัวเองและผู้อื่นนะครับ หรือว่าในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ย ถ้าเราอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเป็น healthy อ่ะที่มันไม่ใช่ความเปลี่ยนแปลงที่เรารู้สึกว่ากดดันอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงที่มันดีต่อสุขภาพจิตดีต่อสุขภาพใจแล้วก็ดีต่อสุขภาพกายของเราเนี่ยก็ อยากจะขออนุญาตแนะนำนะครับก็เป็นอยู่สามข้อก็คือหนึ่งก็คือความ สม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอ consistency เนาะ อันนี้สำคัญมากๆนะครับความสม่ำเสมอเนาะความคงเส้นคงวาอะไรเงี้ยภาษาไทยก็ก็ใช้คำที่แบบน่ารักมากคือภาษาไทยมีหลายคำที่ทำให้เราเข้าใจคำว่าความสม่ำเสมอหรือ consistency เนี่ย ในบริบทต่างๆอันนี้ครับสองก็คือ การเป็นตัวเองครับ คือที่จริงแล้วคือถ้าจะให้แปลนี่คือว่าการใช้ชีวิต ตามความจริง ที่เป็นตัวเอง authenticity เนาะก็คือว่าไม่ได้ไม่ได้ทำแบบนี้เพื่อที่จะ กระบวนการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงก็ตามแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนคอของตัวเองอ่ะไม่ได้เปลี่ยนความเป็นตัวเองแต่ว่าเป็นการพัฒนาเอาสิ่งที่เราเราเราเป็นเนี่ยมาใช้ ไม่ใช่เปลี่ยนความเป็นเราเพื่อเอาไปใช้หรือว่าไม่ใช่เปลี่ยนความเป็นเราเพื่อให้คนอื่นเอาไปใช้ แต่ว่าเปลี่ยนแต่ว่า เราเนี่ยเป็นอะไรก็ตาม แบบไหนก็ตามรักใครก็ตาม เนาะ ก็เอาสิ่งที่เป็นเราครับไปใช้เกิดประโยชน์ไปประยุกต์ไป apply ไป integrate ไปบูรณาการไปผสมผสานว่าไป อันนี้คือยืมคำของอาจารย์มา อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์เอธาสุขนะบางทีก็ ก็คิดถึงอาจารย์เนาะเพราะว่าอาจารย์ก็สอนเอ่องานวิจัยนะมีอาจารย์ที่ปรึกษาผมนะเดี๋ยวจะขอ เป็นชื่ออาจารย์นำมรพรนะครับ ก็อาจารย์โสเนาะแล้วก็อาจารย์ติ๊กอาจารย์สามเป็นผู้หญิงเก่งเป็นแบบว่าเขาเรียก girl power เหมือน power puff girl นะที่ช่วยเราให้ให้แบบ จบการศึกษาได้ดีก็คือ ทั้งสามทั้งทั้งสามท่านและหลาย ๆ ท่านนะครับที่ที่ที่เราได้เรียนรู้เนี่ยก็จะสอนเราเรื่องว่า ที่จริงมันมีหลายอย่างอ่ะที่เราสามารถที่จะเอาตัวเราเองเนี่ยไป ไป ทำให้เกิดประโยชน์ได้ในหลาย ๆ เรื่องเนาะแต่ว่าจะต้องเริ่มจากการเป็นตัวของตัวเองหรือว่า ต้องเริ่มจากการยึดความจริง หรือว่าการเป็นตัวตัวของตัวเองด้วยความจริงอ่ะการเป็นตัวของตัวเองด้วยความจริง ถ้าใครรู้คำว่านี้ก็ช่วยส่งมาหน่อย เมื่อคืนไม่ได้นอนดึกนะครับ เมื่อคืนไปดูโชว์มาที่แถวแถวอบจเชียงใหม่เนาะแล้วก็สวยมาก อันที่สามเริ่มเมื่อยมือละ การยืดหยุ่น flexibility คือในกระบวนการสามอันเนี้ยถ้าถึงแม้ว่าเราจะมี consistency เนาะความเสมอต้นเสมอปลายหรือว่าเนี่ยต้องแบบว่าทำให้ได้แบบสม่ำเสมออะแล้วก็มี authenticity คือ ความเป็นแบบการการยึดความจริงในความเป็นตัวเองหรือหรือว่าการเป็นตัวเองด้วยแบบด้วยด้วยจริงๆอ่ะไม่ไม่ได้ปลอมอ่ะเนาะไม่ใช่เป็นตัวปลอมของเพลงพี่อ้อมเพลงไฮด้าอะไรเงี้ยไม่เอาเนาะแบบนั้นและสุดท้ายเนี่ย flexibility หรือว่าความยืดหยุ่นอ่ะจะช่วยให้เราอะครับสามารถที่จะไม่โทษตัวเองหรือมาไม่รู้สึกผิดว่าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่ เราเองก็ ต้องปลอมอ่ะหรือว่าต้องต้องบิดนิดนึงหรือว่า ไม่สามารถที่จะ ทำได้ทุกวันอะไรเงี้ย flexibility ก็จะช่วยให้เราเห็นว่าโอเคไม่เป็นไรวันนี้เนี่ย เป็นตัวจริงได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอเคดีมากแล้วพรุ่งนี้จะเป็นตัวจริงให้ได้ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้สามารถที่จะแบบ เก็บออมได้ตอนแรกคิดว่าจะต้องเก็บออมเอ่อให้ได้วันละยี่สิบบาทวันนี้ไม่ได้เพราะว่าเห็นแบบกล้วยทอดปากซอยก็ไม่ซื้อไม่ละพรุ่งนี้ก็เริ่มทำใหม่เนาะ flexibility ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะยืดหยุ่นและยังอยู่ใน อยู่ในขอบเขตของการที่เราจะจะเปลี่ยนแปลง ชีวิตหรือว่าอยากจะ นำชีวิตเราเนาะ ออกแบบเนาะชีวิตเราให้ไปในทางที่มัน healthy มากๆนะครับผมพยายามจะใช้คำว่า healthy เพราะว่า บางทีถ้าเราพูดถึงคำว่า positive อะครับมันเป็นคำที่สำหรับผมเองนะครับไม่ใช่ เป็นคำที่ดีครับแต่ว่าบางทีมันก็เป็นคำที่ทำให้เรารู้สึกว่าแล้วจะต้อง positive ยังไงครับแต่ถ้าเราบอกว่ามันเป็นคำที่ healthy เราจะรู้ว่าเอามันเป็นเรื่องของการที่เราจะเน้นเรื่องสุขภาพดีเมื่อสุขภาพดีปุ๊บผมเชื่อว่ามันก็จะมาหาความสมดุลได้ดีเพราะว่า ถ้าเราอยากมีสุขภาพดีเราก็ต้องออกกำลังกายแล้วก็ต้องทานอาหารให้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 ควบคู่กันใช่บางคนเนี่ยอยากจะสุขภาพดีแต่ว่างดอาหารแล้วก็ไปโหมออกกำลังกายอันนี้ไม่ healthy long term ก็มีใช่ไหมในระยะยาวก็จะมีปัญหาหรือบางคนที่อยากจะก้าวก้าวหน้าในที่ทำงานอะไรเงี้ยก็มุ่งมั่นทำงานสิบชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยแล้วหกวันต่ออาทิตย์อะไรเงี้ย ไม่ Heallty คือสุดท้ายก็ฟุบในที่ทำงาน รปภอาจจะเป็นรปภที่ทำงาน <laughs> หาไปที่โรงพยาบาลเนาะไม่มีใครมาดูแลหัวหน้าก็เที่ยวโน่น อันนี้พูดพูดไปเรื่อยไม่ใช่ว่าพูดไปยกตัวอย่าง เดี๋ยวก็หาว่านักจิตก็พูดไปเรื่อย ยกตัวอย่างให้ฟังดังนั้นก็ไม่ Heallty ดังนั้นคือเมื่อเราเน้นเรื่องความ Heallty นะครับความสม่ำเสมอของเราในการที่เราอยากจะ เอาสิ่งที่เรารู้จัก รู้จักสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เราได้ได้มีประสบการณ์เนาะมา มาออกแบบชีวิตตัวเอง ในแบบที่มันส่งเสริมสุขภาพจิตและส่งเสริมสุขภาพใจอย่างเงี้ยครับ พอบางครั้งบางวันน่ะเนาะมันใจเราก็ไม่ได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องบอกเป็นความเป็นมนุษย์เนาะบางครั้งก็ บางวันก็ดาวไปมันก็ร้อนไปบางวันก็หงุดหงิดอาหารไม่อร่อยอะไรเงี้ยมันมันก็ต้องมีบ้างที่เราไม่ได้เต็มร้อยซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะถ้าเต็มร้อยเกินมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเป็นยังไงบ้างเนาะเต็มร้อยนี่คือแบบว่าบางครั้งอาจจะเป็นแค่ พยายามที่จะให้มันเต็มอะไรเงี้ยเนาะคือ boost boost เหมือนแบตเตอรี่อะ boost มันขึ้น boost มันขึ้นอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเขาอะไร ไปใช้เวลาที่จะหาพลังงานในตัวจริงๆอะไรเงี้ยดังนั้นก็คือบางทีความเต็มร้อยก็ไม่ได้แบบ เต็มร้อยจาก สิ่งที่เราเป็นจริงๆเนี่ยอาจจะเต็มร้อยจากสิ่งที่เราต้องพยายามเป็นอะไรเงี้ยอันนั้นก็ทำให้เรารู้สึกว่าบางทีก็เหนื่อยหลายคนก็ burnout เพราะว่าพยายาม boost ตัวเองแล้ว recharge แล้ว recharge อีก <coughs> recharge ตัวเองจาก เรื่องเดิมๆสิ่งเดิมๆความตั้งใจเดิมๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีเวลาเลยที่จะออกไปมีประสบการณ์ใหม่ หรือว่า ได้พักผ่อนอย่างเงี้ยครับให้ให้แบบร่างกายได้แบบ refresh ขึ้นมาใหม่อีกครั้งเนี่ยอันนี้ก็ไม่ไม่ใช่สิ่งที่ healthy ไม่ได้ดีต่อสุขภาพจิตสุขภาพใจและสุขภาพกายเราเนาะนั่นคือว่าเมื่อเรากลับมานะครับสามหัวข้อเรา เมื่อเราตั้งใจครับที่อยากจะให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยไปได้ดีเราต้องสม่ำเสมอ เราต้องเป็นตัวของตัวเองแล้วในระหว่างที่เรา มีความสัมพันธ์กับ ใครคนหนึ่งหรือว่าใครหลายคนเนี่ย เราก็ต้องรู้สึกยืดหยุ่นแล้วก็เหมือนกับว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยใช่ไหมคือไม่ไม่ได้ มีความมีกรอบชัดเจนว่าความรักเราจะไปแบบนี้แล้วเราก็จะพยายามที่จะพูดหรือว่าทำทุกอย่างตามความจริงใจของเราอย่างเต็มที่แต่ในขณะเดียวกันก็หากมันมีอะไรที่ยังไม่ไม่ถึงจุดนั้นเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่มีการกล่าวโทษไม่มีการแบบว่า บอกว่าเนี่ยที่ไปไม่ดีเป็นเพราะเธอเป็นเป็นเพราะเธอนะฉันพยายามอย่างเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย อันนี้หลายหลายหลายท่านถ้าถ้าลองตรองดูนะครับว่าทุกในความสัมพันธ์อะเวลาที่เรา ชี้นิ้วหรือว่าไม่ <laughs> เรา เราเอาเรื่องของคู่รักของเรามาแฟนของเรามาบอกว่าเนี่ย ฉันทำหลายอย่างแล้วทำไมเธอยังไม่ทำสักอย่างเธอทำไมเธอไม่เปลี่ยนแปลงล่ะทำไมเธอแบบโน่นแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราคิดดูดีนะ จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็ได้เขาอาจจะแบบเป็นคนเดิมๆเฉยๆอ่ะ แต่เราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยอ่ะ แปลว่าอะไร <laughs> ก็เมื่อรู้เขามันก็เมื่อรู้ว่าเขาเองไม่ได้เหมาะสมกับเรา ก็พยายามที่จะไปเปลี่ยนแปลงเขา และตัวเองก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยแปลว่าตัวเองก็ ออกไปเลยสิจากชีวิตของเขาถ้าเขาไม่ได้อยากจะอยู่ในชีวิตของเราแล้ว ต้องเป็นเขาเท่านั้นเหรอถ้าเราอยู่ด้วยกันที่จะต้องเปลี่ยนแปลง มันเป็นเขาจริงๆเหรอที่เป็นปัญหาไม่ใช่เราเหรอด้วยเหรอ เจ้ากี้เจ้าการไปมากหรือเปล่า พูดพูดพร่ำทุกวันหรือเปล่าหน้างอใส่เขาไหม <laughs> เขากลับมาบ้าน ถ้าทุกครั้งที่เราว่าใครสักคนไม่ยอมเปลี่ยนนะครับที่จริงเราก็อาจจะไม่ได้ยอมเปลี่ยนด้วย เพราะที่จริงแล้วการเปลี่ยนอาจจะเริ่มจากเราเปลี่ยนใจเปลี่ยนแนวทางเปลี่ยนคนรักใหม่ จะไปอยู่ไปทำไม ใช่ไหม เนาะก็ ฝากเอาไว้นะครับ ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เหมือนกันเนาะถ้าเรามีความสม่ำเสมอนะครับก็ไม่ต้องออกกำลังกายทุกวันนะครับเบื่อน่าเบื่อ ออกในวันที่เราอยากจะออกแต่ว่าอยากจะออกให้มันสม่ำเสมอ สองวันอาทิตย์สามวันต่ออาทิตย์แต่ว่าไม่ออกเลยก็ไม่ใช่ไม่สม่ำไม่สม่ำเสมอไม่ consistency ออกกำลังกายเพราะว่าตัวเองอยากจะเห็นตัวเองเป็นคนที่สุขภาพดี หากแรงจูงใจเป็นการที่เราอยากจะให้คนอื่นเนี่ยชื่นชมเรา ก็ใช้ตัวนั้นเป็นตัวจุดไฟโอ้อยากจะหุ่นดีอวด สาวๆอยากจะหุ่นดีอวดผู้ชาย เดี๋ยวเนี่ยสงกรานต์จะมาแล้วเริ่มเลย หุ่น ถือถือเป็นสิ่งที่ดีครับจุดไปเลยจุดไฟอีกไหน ให้มันให้มันโหมให้ให้มันแบบว่าแรงๆไปเลยนะปุ้มจะเอาหุ่นดีๆเนี่ยไปอวดคนอื่น ไม่เห็นผิดเลยครับการอวดก็ไม่เห็นผิดเลยถ้าเราจะทำเองเพื่อที่จะให้มันแบบว่าได้รับการชื่นชมจากคนอื่น เนาะดีกว่า นั่งแล้วก็ไม่ทำอะไรโอ้ช่างมันเถอะไม่อยากโอ้ไม่เอาไม่ Heallty พอเรารู้ว่าเราอยากจะมีหุ่นที่ดีสมมุตินะครับตัวอย่างหุ่นที่ดีอวดอวดคนอื่นใช้ตัวนั้นนะครับในการจุดประกายไฟ ในในชีวิตของเราและทำมันเลยให้เต็มที่ แล้วแต่ระหว่างนั้นอะระหว่างนั้น ก็ เป็นเป็นตัวจริงหยอดเข้าไปยังไงก็รักตัวเองอะ ก็คือไม่ได้โหมงานโหมหนักมากไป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  ไปยิมเยอะๆจ้างเทรนเนอร์แต่ว่ารักตัวเองตลอด ให้เหมือนกับว่า แม้ว่าเราจะมาจากจุดที่ฉันอยากจะอวดร่างกายคนอื่นตอนสงกรานต์ ก็เป็นเป็นจุดอย่างนั้น ก็ไม่เห็นเป็นไรก็ยอมรับมัน แล้วหลังจากนั้นพอมันไปก็แบบแต่ฉันก็อยากจะให้รักหุ่นของฉันด้วย ก็เริ่มมา เริ่มใส่ความรักไป เริ่มหยอดความรักตัวเองไป เริ่มชื่นชม โอ้แบบทำได้ดีมากเลย แล้ววันไหนที่แบบไม่มีเวลาต้องไปทำงานหนัก ต้องตามหัวหน้าไปไปงานก็ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำพรุ่งนี้ก็ทำแต่พรุ่งนี้ก็กลับไปทำจริง ๆ คือไม่ว่าเราจะเริ่มจากจุดไหนก็ตามครับ ผมเชื่อว่าคริสต์มาสเนาะเป็นเวลาแห่งความรัก ถ้าเรารักตัวเองพอ หลายอย่างที่เราถึงแม้ว่ามันจะเริ่มจากความคิดที่มันอาจจะจริงครึ่งเดียวอะไรเงี้ย อยากจะอวดคนอื่น ซึ่งมันอาจจะโอ้ดูแบบโอ้ยทำไมมันดูแบบตื้นเขินจังเลย แต่อย่างน้อยมันก็มี ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยไม่มีอะไรเลย อย่างน้อยเขาก็ทำแล้วก็ทำทำได้หลังจากนั้น ถึงแม้ว่าเราจะเริ่มจากการอยากจะอวดอะไรคนอื่น แต่ว่าอย่างอย่างเช่นเรื่องร่างกายนะครับ ในการเรื่องของสุขภาพอะไรเงี้ย ก็พอหลังจากได้ได้ทำเสร็จก็ทำไปเพื่อที่จะบอกอ๋อถ้าการอวดคนอื่นอ่ะมันเป็นผลพลอยได้แล้วมันเป็นผลเป้าหมายที่เราอยากทำแล้ว ในระหว่างทางเราก็ใส่อย่างอื่นได้ไหมแบบว่าอวดคนอื่นมันจะต้องได้อยู่แล้วอะอ่ะก็มารักตัวเองเข้าไปพูดดีๆกับตัวเองอ่ะหรือว่าเราจะต้องสอนคนอื่นด้วยแบ่งปันคนอื่นไปด้วยเนาะอ่ะหรือว่าเราจะมีเอ่อแท็กทีมเพื่อนมาอ่ะชวนไปปรากฏว่าเป้าหมายของการอวดคนอื่นของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยการรักตัวเองมีความเชื่อมั่นสามารถที่จะไปสอนน้องๆได้ว่าจะต้องต้องแบบเอ่อออกกำลังกายยังไงอ่ะมีกลุ่มเพื่อนมาด้วยโอ้ได้ได้เยอะมากเลยอะดังนั้นเนี่ยอย่าถอดใจครับไม่ว่าเราจะเริ่มจากจุดไหนก็ตามแต่ว่าความสม่ำเสมอเนาะและการเป็นตัวของเราเองการรักตัวเองด้วยความเป็นเนี่ยและการยืดหยุ่นจะช่วยให้เราสามารถที่จะใช้ความเป็นเรามาส่งเสริมสุขภาพจิตสุขภาพใจและสุขภาพกายของเราได้เสมอก็ใครมีคอมเมนต์หรือว่ามีข้อคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะเมนต์ลงได้เนาะและถ้าคำพูดไหนที่ทำให้รู้สึกหลายคนไม่สบายใจก็ต้องขอโทษด้วยแต่ว่าไม่ได้มีจุดประสงค์จะมุ่งร้ายกับใครทั้งนั้นเพราะว่าวันคริสต์มาสเนาะไม่ใช่หลังวันคริสต์มาสเนาะคริสต์มาสเป็นวันแห่งความรักนะครับดังนั้นรักตัวเองก่อนเสมอแล้วทุกอย่างมันจะลงตัวสวัสดีครับ